ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทาง Facebook นะครับ ทาง Socialcam และก็ทาง YouTube นะครับทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงอของพี่ไผ่ให้ฟังกันเลยกันนะครับ ก่อนนอนคืนนี้นะครับ ตั๋วอ้ายเป็นคนสุดท้ายได้บ่ครับ อยากรู้ในใจเคยรักฉันไหม อยากถามในใจเคยฮักอ้ายบ่ เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ เห็นอ้ายเป็นกุชชี่ซั้นบ่ มาตั๋วมาล่ออ้ายไปเพื่ออิหยัง ถึงแม้นอ้ายนั้นบ่หล่อคือดารา ถึงแม้นว่าอ้ายบ่เท่คือพระเอกหนัง อ้ายก็มีหัวจิตหัวใจ หลุโตนหัวใจอ้ายแน่นาง มันย่อยยำยาง ห้ามจั่งใดมันก็บ่อยู่ มันกลั้นบ่อยู่ ห้ามจั่งใดมันก็บ่ฟัง ตั๋วอ้ายเป็นคนสุดท้ายได้บ่ หัวใจสลอ หลงฮักเจ้าแบบบ่ย้าง เจ้าเฮ็ดให้อ้ายเจ็บปวด มันสิบาปในใจเด้นาง อย่าสร้างเวรกรรมให้คนใจช้ำได้บ่ เห็นอ้ายเป็นแค่ของตายบ่ใจ อกลูกผู้ชาย เกิดมาใครอยากน้ำตาคลอ อ้ายก็มีหัวจิตหัวใจ ให้อภัยญ้อนฮักรู้บ่ มื้อใดเจ้าสิพอ เซาได้บ่หลายใจ มื้อใดเจ้าสิพอ เซาได้บ่หลายใจ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ